ออกเดินแล้วพี่น้องคะเดินไปคุยไป อุ้ย หนาวหนาวหนาว นะคะ ลูกสาวไปโรงพยาบาลวันนี้ ตัวเล็กไปหาหมอ ก็เลยต้องเดิน จับรีบห่อเลย <laughs> ออกข้างนอกฟิกให้สุดๆ เบิ่งบรรยากาศได้มืดอึมทึม หาคนเดินก็บ่มีเด้อ เนาะ กำลังใจในต่างแดนนะคะเพื่อนพี่ ถ้ามี โอกาสเนาะได้เป็นพลังกำลังใจให้กันนะคะก็ทำเถอะพี่น้องขาชีวิตในต่างแดน เรามาคนเดียวตัวคนเดียว เนาะมาเจอเพื่อนเจอพี่มันจะอาจจะมีคำพูดบ้าง ถูกใจไม่ถูกใจบ้าง เราก็พินิจพิจารณาเอาสิ่ง ที่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะที่มีพลังต่อยอด หรือเอามาใช้ได้ในชีวิตจริงเนาะ เปรียบเทียบ จะให้ใครมาใส่ใจเรา ในแบบที่เราต้องการและถูกใจเราทุกอย่าง โอ้หาเพื่อนอยู่ยากเด้อในต่างแดนนี่นะคะ <laughs> เอ้ย เบิ่งนี้ ต้นไม้แห้ง เหี่ยวหัวโต ยืนแห้งตาย นะคะ เขายังอยู่ได้เนาะด้วยตัวตนของเขาเอง ชีวิตเราก็เหมือนกัน เมียฝรั่ง ที่มาอยู่ต่างแดน อย่าลืมนะคะทุกคนเนี่ย ดิ้นรนมาตรงนี้ ด้วยเราเอง เนาะ การมีเพื่อนที่ดีในต่างแดนถือว่าเป็นรางวัล ที่มาได้พบปะ ได้มาพูดคุยภาษาเดียวกัน แล้วก็ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ให้กันนะคะนั่นคือหัวใจสำคัญ เนาะ ก็ ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกเรื่องราวที่เข้ามา ไม่มีใครดีพร้อม ตัวเราก็ใช่จะดีพร้อม แต่ตัวเราไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วในชีวิต นะคะ การที่จะเอาความทุกข์หรือแนวคิดมุมมองของเรา ไปให้คนอื่น เนาะปฏิบัติตาม ยาก บอกเลยแม้กระทั่งลูกที่เราเลี้ยงมาแท้ๆยังไม่ได้ดั่งใจเรา จะหวังอะไรมากมายเนาะ <laughs> พูดไปคุยไปนะคะ เนาะคุยได้ทุกที่ สำหรับยายจ๋านะคะ ไม่ต้องเสียเวลา วันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่ง ที่โดนใจมากๆกับคำว่า ปัญหาชีวิตในต่างแดนช่วงนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น เนาะ มันไม่ใช่เรื่องตลก มันเป็นเรื่องที่จะมานั่งหัวเราะกัน ดีใจผัวตายเหรอคำนี้ก็ไม่ควรที่จะพูดนะคะเพราะชีวิตของคุณยังไม่ถึงเวลานั้น และภาคปฏิบัติและดูแลกัน มา ว่าเขาทุกข์ยากขนาดไหนเขาสัมผัสในความเป็นจริงแบบไหนเราไม่ควรที่จะมาวัดเอาความรู้สึก มาล้อเล่น กับความเป็นจริงของชีวิต ถ้าเราไม่ได้อยู่ในเลเวลนั้นนะคะอยู่ในตอนนั้นณที่นั้นที่เขาต้องรับผิดชอบและที่เขาต้องเห็นต้องดู ต้อง ทำอะไรบ้างเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ ส่งเข้ามาให้พี่ๆหลายๆท่านแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องที่ แม้กระทั่ง นั่งเล่าสู่กันฟังในเมื่อ มุมที่ร้องไห้อยู่ ร้องไห้เถอะจริงๆยายจ๋าจะภูมิใจมากๆเลยนะ จะดีใจมากๆเลย กับพี่ๆหลายๆคนที่ ได้นั่งคุยแล้วร้องไห้ออกมารู้ไหมว่านั่นคือการปลดปล่อย ความรู้สึกของตัวเองที่มันอยู่ข้างใน ถ้าเราเก็บไว้ นะความทุกข์ที่เรามีอยู่คือปัญหาชีวิต แต่เราเก็บไว้โดยการที่ไม่พูดไม่จา ไม่คุยออกมาหรือไม่ร้องไห้ออกมา มันจะอาจจะ ทำร้ายภายในหัวใจร่างกายของเราในความรู้สึกเส้นสาย นะ มันจะทำให้เราเตลิดเตลอกลายเป็นโรคซึมเศร้า มันจะทำให้เราเตลิดเตลอคิด ไปไกล และความคิดของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด นะคะยิ่งคิดในทางที่ร้าย มันก็จะจมปักดิ่ง ลงเหว ทำร้ายสุขภาพร่างกายจิตใจของเราด้วยความคิดของเราเอง คนอื่นที่ว่าเราดูถูกเรา มันก็เพียงแค่ได้ยินครั้งเดียวแล้วผ่านไป โมโหเตะคืนให้เจ้าของหน้าเขาแล้วก็จบ แต่ตัวเอง พอได้ยินแล้ว เราเก็บมาพูดมาคิดย้ำๆโหทำไมต้องเหยียบย่ำฉัน คนพวกนี้ยายจ๋าขอใช้คำว่า อย่าเสียเวลาไปถามเขาเลย เพราะก่อนที่เขาพูดเขายังไม่คิดเลย นับภาษาอะไรเขาจะมาคิดถึงความรู้สึกคนที่จะได้ยิน ได้ฟังได้รับขยะจาก <laughs> ได้รับขยะจากปากของเขา มาให้เขามีความรู้สึกสำนึก ถ้าเขาสำนึกได้จริงๆเขาจะไม่พูด จะไม่คุยจะไม่ว่ามาเลยตั้งแต่แรก คำพูดเหล่านี้ ที่ทำให้คนอื่น เก็บไปคิดแล้วเก็บไปเจ็บ นะคะ จากปากเขาเนี่ย เขาไม่ได้มีความคิด เขาพูดไม่คิด ไม่มีหัวใจ นะ แล้วเขาก็ไม่เก็บไว้ในใจของเขาด้วย เพราะเหมือนกับเขาโยนขยะโคมใส่หน้าคนคนหนึ่ง แต่คนที่รับมาสิ ทั้งเหม็น นะคะกว่าจะมาทำความสะอาดได้มันก็เป็นช่วงหนึ่งแหละ ไม่ได้เก่งชนิดที่ว่าไม่คิดนะคะ ตัวยายจ๋าได้เจอคำแย่ๆบางคำบางทีก็ปี๊ดวุบหนึ่ง สรุปแล้วตัดบทว่ายังไงรู้ไหม อ๋อ อันนั้นมันนิสัยเขา นั่นมันคือความคิดของเขาไม่ใช่เรา นี่คือการเคลียร์ ความรู้สึกแย่ๆออกจากใจ เพราะชีวิตทุกคนเอาจริงๆนะ ทุกคนรู้ซึ้งอยู่แก่ใจ ว่าเราทำอะไรนะคะตัวเราก็เช่นกัน คำพูดของคนอื่นเนี่ย เอาจริงมันก็มีพลังอะทำให้เรารู้สึกจิตตกได้เช่นกันแต่เราอย่าตกได้นาน ยิ่งคนที่ประเภท พูดไม่คิดอย่างนี้ มองแล้วผ่านค่ะ เพราะมันไม่ได้สร้างสรรค์ให้กับเรา มีพลังกำลังใจที่ดีขึ้นได้ เราเป็นผู้เสพนะการจัดรายการของทุกช่องไม่ว่าที่ไหน ยายจ๋าขอใช้คำว่า FC เป็นผู้เสพ ยายจ๋าเป็นผู้จัดรายการ แต่ถ้าวันหนึ่งคำพูดของยายจ๋า ที่มันรู้สึกแย่ไม่ดี อย่าเก็บไปค่ะ เก็บเอาแต่สิ่งดีๆ เนาะเก็บเอาสิ่งดีๆแล้วเก็บเอาสิ่งที่มีประโยชน์แก่ตัวเอง เท่านั้น เพราะชีวิตทุกคน มีปัญหา มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ มากมายอยู่แล้ว <laughs> ไอ้ นักเรียนไปว่ายน้ำนะคะผ่านโรงเรียน มากมายอยู่แล้วนะคะ นะ เอาแค่แนวคิดที่ดีพลังกำลังใจที่ดีไปใช้ก็พอ ปัญหาในต่างแดน บอกเลยว่าแต่ละคน ต้องใช้ สติ ใช้ความเข้มแข็ง นะคะ ใช้หัวใจตัวเอง แก้ไขปัญหาตัวเองที่ ตัวเองเจอ ให้ได้นะคะ เพื่อนที่เจอหรือว่าคนที่คุยแล้วได้ให้แนวทางเราได้อันนั้นถือว่าโชคดีของเรา เนาะ แต่ก็สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะผิดจะถูก หรือสิ่งที่เราเลือก เดินเลือกทำ นะคะเราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของตัวเอง ชีวิตเราค่ะพี่น้องค่ะ คำว่า ถูกของเรามันอาจจะผิดของคนอื่น เนาะมันวัดเทียบเท่ากันไม่ได้ความอดทนของเรา มันอาจจะมีพอไม่เท่าคนอื่น แต่สุดท้ายแล้วยังไงมันก็เป็นชีวิตเรา เราตัดสินเรายอมรับ แล้วเราก็ต้องรีบลุก เดินหน้าแก้ไขปัญหาของตัวเอง เด้อจ้าพี่น้องบ่มีไผซอยเหลือเฮาได้ ตลอดเวลาจ้าว่าแล้วก็ไป ถึงแล้วนะคะยายจ๋าคงไม่ได้ถ่ายข้างในเนาะ มันไม่เหมาะสมเราก็ไม่ทำนะคะก็มาเล่าสู่กันฟัง อุ้ยเบิ่งบรรยากาศเด้อ ขอหันหน่อย บรรยากาศในหมู่บ้านที่เงียบๆเหงาๆ เดินผ่านโรงเรียนเมื่อกี้เด็กๆนักเรียนกำลังขึ้นรถน่าจะเป็นลูกชายยายจ๋านะคะ ไปว่ายน้ำกันจ้าไปแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วจะแวะเข้าไปหาพี่ปองแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ